เวลาแงนมองท้องฟ้ายามค่ำคืน เคยสงสัยไหมว่าโลกของเราอยู่ตรงไหนในจักรวาลอันกว้างใหญ่ คำตอบก็คือ เราอยู่ในกาแล็กซี่ที่ชื่อว่าทางช้างเผือกนั่นเองค่ะ
ทางช้างเผือกเป็นกาแล็กซีชนิดกังหันที่มีรูปร่างคล้ายจานแบน ขนาดกว้างถึง 100,000 ปีแสง ภายในมีดาวฤกษ์มากกว่า 100,000 ล้านดวง และหนึ่งในนั้นคือดวงอาทิตย์ของเรานั่นเอง ทางช้าง
ระบบสุริยะอยู่ตรงไหน คำตอบก็คือเราอยู่ในแขนโอไรออนใกล้ขอบของกาแล็กซี่ทางช้างเผือก ระบบ ใจกลางของทางช้างเผือกไม่ได้ว่างเปล่า แต่มันมีหลุมดำมวลยิ่งยวดที่ชื่อว่าเซจิเทเรียส หลุมดำนี้ดึงดูดทุกสิ่งให้หมุนรอบมัน รวมถึงดวงอาทิตย์ของเราด้วย ใจ
ในอีกประมาณ 4,000 ล้านปี ทางช้างเผือกของเราจะชนกับกาแล็กซีแอนโดรเมดา แต่ไม่ต้องกลัวนะ เพราะโอกาสที่ดาวจะชนกันมีน้อยมาก เนื่องจากระยะห่างของแต่ละดวงไกลกันมาก กาแล็กซีทางช้างเผือกคือบ้านของพวกเราทุกคน และยังมีอีกหลายสิ่งในจักรวาลที่รอให้เราค้นพบ